One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้พบพ้อมาอีกแล้วครับกับเอ็มเราพาชิมครับผม วันนี้เรากับบ่มีอะไรครับผม มาม่าเย็นตาโฟต้มยำครับผม เดี๋ยวเราไปชิมแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ชิมน้ำมันกัน เป็นไงไปได้ปรุงเพิ่มบ่ ใส่ถาดได้เพื่ออรรถรสในการชมนะครับผม ก็มาม่า2ห่อครับเลยนี่ชิมกัน ที่ว่ารสชาติก็โอเคแล้วครับแต่ว่า เครื่องปรุงข้างในไหมแล้วใส่อีกจักหน่อย นี่ครับผมใส่ไปเบิดทุกอย่างแล้วเพิ่นให้หยังมา ก็ นี่ไง น้ำส้มครับผม ใส่ลงไป นี่นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผมบาดนี้ อย่าว่ากันนะครับกินเส้นครับมื้อนี้กินเส้น บ่ได้พบพ้อกันมาอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับผม โดนๆจั่งสิลงเที่ยครับ หลังจากมื้อนั้นก็ห่างหายมานานครับ ช่วงนี้ เฮ็ดแต่งานครับผม บ่ค่อยมีเวลาว่าง นี่ครับผมอู้ เสียของ คำนะครับสรุปบ่เห็น นะครับ โอ้สุดยอดครับผม ชิมมึงบาท ชิมหนังครับผม จานกับหมุนดีๆครับ ไปครับพี่น้องชิมมึงครับ สุดยอดครับ เรื่องการครับผม เอา สุดใจเหมือนกันนะครับผม หากระเพาะกับปลามากินแล้วนะครับ เดี๋ยวโดนพ่อกันนะครับอาทิตย์ละเที่ย แล้วอาทิตย์นี้สิเร่งนะครับเนี่ย ทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆครับผม ไปครับผมแซ่บๆน้ำกันเข้ามาไง โอ้สุดยอดเลยครับผม สุดน้ำครับ แน่นอนครับผมแน่นอน แซ่บไปดี หาของปลามากินพ่อครับ มันโนเสียงครับมื้อนี้ ผักบุ้งครับ แจ๋วครับแจ๋ว สองห่อครับมาสองก้อนเป็นไง ติดตามชมครับ จิ๊บๆครับสองห่อ แซ่บมากครับผม สุดยอดครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ ผู้ใดคิดฮอดบ่าวอ้วนบ่าวตัดบ่าว ก็ หาวันหยุดด้วยครับเดี๋ยวอีกถ่ายคลิปไปเบิ่งอีกครับ วันหยุดเท่าที่มีการร่วมกันถ่ายคลิปอีกอยู่ครับ ว่าช่วงนี้เฮ็ดงาน ต่างคนต่างมีหน้าที่ครับผม บ่ค่อยมีเวลาว่าง เอาพี่น้อง แซ่บหลายครับแซ่บหลาย หัวไชเท้าหัวใหญ่ครับ นี่จะเขาเอิ้นอิหยังครับเนี่ย เอาไฟๆได้ไหม นี่ครับผม แซ่บมากครับ มาม่าสองห่อนี่ ใส่เข้าแล้วครับเข้าเดียวเบิด ขออนุญาตใช้มือเสร็จแล้วครับ ดูเนี่ย พ่อแม่มาให้ใส่ทิชชู่ครับ <laughs> คำครับคำไงครับผม แต่เหมือนกันนะครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับ พลาดได้จ่อบ่กดติดตามของใคร ไปครับ กินไปครับผม ตรงนี้ไม่ได้มโนเส้นครับ เส้นล้วนๆครับ ช่วงนี้ สุดยอด นี่ครับพี่น้อง ลูกชิ้นปลาหมึก หมึกดองครับ สุดยอดจ้าครับพี่น้อง แน่นอนเลยครับ แซ่บมากครับผม ไปพี่น้องเอ้ย คำมันไง ไปพี่น้องขั้นหมดได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มเราด้วยครับ คลิปหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้ จบกันเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ